แยมสวัสดีครับ วันนี้แยมอยู่ที่โชว์รูม MG เมกาชัยพฤกษ์นะครับ วันนี้แยมจะพามาชมรถยนต์ไฟฟ้า 100% ของ MG นะครับ รุ่นนี้นะครับ MG4 Electric D 2025 นะครับ MG4 Electric D 2025 นะครับ มาพร้อมกับพละกำลังขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้า 177 แรงม้านะครับ และขับขี่ได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ 423 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ คันนี้ มีอะไรพิเศษบ้าง เดี๋ยวอยากจะพามาชมนะครับ ก็คือดีไซน์นะครับของรถยนต์ MG4 รุ่นนี้นะครับ จะเป็นดีไซน์แบบสปอร์ตนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ จะเป็นดีไซน์จากที่ฝากระโปรงนะครับ ให้ความสปอร์ตนะครับ ดูเป็นมิตินะครับ ด้านข้างเนี่ยก็คือของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็นล้อแม็กนะครับ แล้วก็จะมีฝาครอบล้อแม็กที่ช่วยในเรื่องของการขับขี่นะครับ ตัวนี้เป็นล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วนะครับ ขนาดจะอยู่ที่ 215/50 R17 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้ดีไซน์แบบสปอร์ตก็คือจะเป็นสีดำ piano black นะครับ เดี๋ยวแยมจะพามาชมด้านหลังนะครับ รุ่น D นะครับ ให้เพิ่มมานะครับ จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะครับ ดีไซน์ จะเป็นสปอยเลอร์แบบ Twin Aero Wing นะครับ มาจากโรงงานนะครับ แบบนี้นะครับ มากับตัวรถเลยนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุด ฝังกับตัวรถเลยนะครับ ให้ความปลอดภัย แล้วยังมีกล้องถอยหลังด้วยนะครับสำหรับรุ่น D นะครับ สำหรับภายในของรุ่นนี้นะครับ ก็คือยังจะเป็นแบบสีดำสปอร์ตเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ยังไงเนี่ยแยมก็ขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นนะครับสำหรับตัวรุ่น MG4 Electric D เนี่ยจากราคาปกตินะครับ 79,900 บาท ตอนนี้มีส่วนลดราคาพิเศษนะครับ จะอยู่ที่ 69,900 บาท มาพร้อมกับแคมเปญโปรโมชั่นนะครับที่ดีก็คือจะเป็นรับประกัน แบตเตอรี่แบบ lifetime ตลอดอายุการใช้งาน และรับประกันคุณภาพรถ 4 ปี 120,000 กิโล เราฟรีคูปองเช็คระยะค่าแรงให้ 5 ครั้งนะครับ ยังไงถ้าลูกค้าสนใจนะครับ MG4 4 รุ่น D นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามา หาแยมได้เลยนะครับ สนใจนัดทดลองขับก็แจ้งนัดล่วงหน้านะครับ 1 วันได้เลยนะครับ สนใจติดต่อนะครับ contact ของแยมนะครับ ก็จะเป็นเบอร์โทร 063-784-4767 นะครับสำหรับวันนี้ยังไงแยมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ